สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Laksamee in Switzerland Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันที่ 23 เดือนกันยา 2020 นะคะ ก็คือเนี่ยนะคะลักอยู่ที่ Appenzell จะเป็นบ้านรถนะคะ นี่ลักพาดูบรรยากาศวิวสวยๆฝั่งนี้ทุกคนสามารถที่จะไปหาเห็ดได้นะคะ ทุกคนมีเห็ดแล้ว นี่จะเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็ชั้นบนมีโรงแรม แล้วก็ชั้นล่างมีห้องซาวน่าด้วยนะคะ มีสระว่ายน้ำนี่ส่วนด้านในนี้นะคะจะมีห้องน้ำเดินไปเลยค่ะ ก็สนามเด็กเล่นมีน้ำนี้ด้วย แต่น้ำนี้ก็คือดื่มไม่ได้นะคะ ขาย Trinkwasser มันตัวหนังสือมันหลุดด้วยอะเพราะน้ำนี้ดื่มไม่ได้ โอ้ยเย็นเย็นเย็นนี่หน้าบ้านรถ บางครั้งก็จะมีรถที่แบบเคลื่อนที่ได้นะมาจอดก็มีนะ แต่ว่านี่เขาจะอยู่เป็นบ้านเลย คือเขาจะจ่ายภาษีเป็นรายปี ส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้คือเรามาตักน้ำที่นี่ แล้วก็เปิดไฟ เดินเข้าไปนะ ก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะ แต่ไม่เคยซักเลย ไม่รู้ซักยังไงเหมือนกันหยอดเหรียญ ไม่เคยลองซักเลยนะคะทุกคน เพราะว่าไม่จำเป็นที่ต้องซักที่นี่ก็เลยไม่รู้การซัก อันนี้ก็จะเป็นที่ล้างนะคะ เวลาที่เราใช้เสร็จแล้วนะ เราจะต้องเช็ดทำความสะอาดให้แห้งเลยนะคะ ผ้ามาเช็ดให้แห้งเลยนะคะ เพื่อความสะอาด เพราะคนที่นี่เขาสะอาดมากนะคะ เดินออกไป อันนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะ เขาเรียกว่า Abfallcontainer อะไรเนี่ย ประมาณนี้แหละที่เรียนมา นี่นะ ข้างบนจะเป็นโรงแรมนะคะ ที่จอดรถ ส่วนวิว โห วิวสวยมาก อากาศดีดีนะ แบบคนมาแบบตั้งแคมปิ้ง ตั้งเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย มีด้วย ฝั่งนั้น คือเขามาพักผ่อนยามที่แบบวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างเงี้ย ดูบ้านเขานะ รถบางคันนะคะ ก็ใหญ่มากนะบ้านรถอะแบบมีสองเตียงแบบนี้ก็มี นี่นะฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนสระว่ายน้ำด้านในอะเข้าไปเลย วิวดีมาก ดู ที่รักชอบมานะคะ ก็เมียฝรั่งคนอื่นก็มาเหมือนกัน แต่ว่าเห็นบางครั้งอะไม่บ่อย BMW นี่นะคะรถ BM คือปกติมากที่สวิตวันนั้นก็นั่งรถผ่านก็เห็นไอ้เบนซ์อันนี้นะคะก็คือรถที่เคลื่อนที่ได้นะคะทุกคน นี่นะคือเขามีขานะแบบยังสามารถแบบขับได้นะรถพวกเนี้ย เนี่ย ส่วนที่มันทำแบบนั้นก็คือเขาตั้งจอดไว้เลย คือเขาจะไม่ขับไปไหนอะไรเงี้ย คือเขาเนี่ย ก็จะมีแบบโอ้สวย โอ้แล้วก็ดูวิวฝั่งนั้น ฝั่งนั้น ฝั่งนั้น จะเวียนหัวไหมเนี่ย สวยนะคะ โอเค แล้วขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวค่ะ ใครที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปส่งกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ